สวัสดีครับ ผมโอ๊ตครับ
เอกกี้ครับ
วันนี้เราก็มาเดินใส่ชุดคุยเดินแก้บนกันนะครับ
ผมมาทำตามสัญญาแฟนเพจครับของเพจเอกกี้คลีกับหมาโหดสัตว์นะครับ
ครับ ครับผม อ่า
ก็
ครับเดี๋ยวเราไปติดตามกันครับ
ครับ
ตอนนี้นะคะ พวกเขากำลังจะใส่ชุดครุยลุยเซ็นทรัลกันค่ะ เรามาติดตามดูนะคะว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไร
โอเคโอเคโอเค
เป็นยังไงบ้างคะคุณเอกกี้
เฉยๆครับเฉยๆ
เฉยๆโอเค
หน้าด้านอยู่แล้ว
โอเค